ทิกเกอร์ครับ กินอะไรอะลูก กินข้าวเหนียวเหรอครับ อ๋อ นี่ครับ วันนี้ พี่ทิกกินอาหารเช้า กินอะไรอะลูก
Breakfast
breakfast you know breakfast นี่ กิน breakfast นะลูก
จกไปจก
จกข้าวเหนียว เด้อ นี่ อืม แซบ แซบบ่ครับ แซบบ่ แซบบ่ เออ นี่
อันนี้ของเบอร์
นางจกข้าวเหนียว ยามเช้า จวด นี่ นี่กับหมูย่อครับผม แก้ว
จก นะนี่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 
นี่ไงไงแม่ป้อนเนี่ย นี่ อากาศก็กำลังดีครับวันนี้ที่นี่นครพนม อยู่อำเภอธาตุพนม อ่า นี่บ้านบ้านสวน ป้าบอยเนี่ยอยู่ห่างจาก
แม่ เราไม่มี
วัดพระธาตุ
แม่ครับเอากระดาษ
สามสี่กิโล
แม่ แม่อยากเอาข้าวเหนียวเช็ดอ่ะ
อันนี้ก็เป็น
เช็ดอะไรครับ อันนี้ไงนี่ไง
บรรยากาศโรงครัวครับ เพิ่งจะเสร็จยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยเนี่ย โรงครัวก็ไว้นั่งกินข้าวกันตรงนี้ก็นั่งกินกันแค่
เนี่ยไม่มีทิชชู่ก็เอาข้าวเหนียวข้าวเหนียวเช็ดมือเลยแหละ
อากาศเช้าๆบ้านๆเรานะครับ นี่ เด็กๆก็ได้เล่นหินเล่นดินเล่นทรายมีความสุขกันไปนะครับ ได้ใช้ชีวิต แบบเด็กๆ อ่า
โอ้ทำเองเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
อุ้ย สุดยอดเลยอ่ะ
อือหือลูกข้าวเหนียว
อือหือ สุดยอดเลยอ่ะ เบรคฟาสต์อ่ะ
เป็นไงครับเยี่ยมไหม
อือหือ
เยี่ยม เยี่ยมยังไง
ถ้าให้เลือกอันนี้กับ เค เอฟ ซี อันไหนอร่อยกว่ากัน
เคพี
เค เอฟ ซี คุณย่านะ ไม่ใช่ เค เอฟ ซี ลุงเคน
เคพี
อย่าทำดีๆทำ
ย่า
อืมกินดีๆ
ดีๆทำดีๆ
กินดีๆ
เดี๋ยวติดคอนั่งดีๆครับ
โอเคนะครับ เพื่อนๆครับ
เอาจกข้าวเหนียวเร็ว
เดี๋ยวให้พี่เบอร์กับน้องทิกเกอร์กินข้าวก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะ
โอเค
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะ
กินเลย
อ่า
โอ้
ชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์
เก่งมากเยี่ยม
ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบา
บ๊ายบายกันเลยบ๊ายบาย
ย
ยังไงบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย นี่